นี่คือช่อง MickiePP วันนี้ฉันก็จะมาพูดถึงตัวละครใหม่ชิงยี่ ถ้าออกเสียงผิดประการใดก็ขออภัยด้วย ฉันจะขอเรียกชิงยี่แล้วกัน น่าจะเข้าใจตรงกัน ตัวละครใหม่ stun ธาตุสายฟ้าที่บอกเลยว่าโคตรเก่ง เรียกว่าเป็น stun โนหนึ่งของเกมในปัจจุบันมันก็แน่อยู่แล้วนะ ตัวตู้ถ้ามันไม่มาเป็นโนหนึ่งแล้วใครจะเปิดล่ะใช่ไหมในคลิปนี้ฉันจะขอพูดถึงวิธีการเล่นเทคนิคต่างๆ การจัดทีม อาวุธ การบิวนู่นนี่นั่น แต่จะขอข้ามในเรื่องของ C เพราะว่าพูดตามตรงนะ มันหนักไปหน่อย ไม่ไหวกระเป๋าแห้งแล้ว ก็เลยเอาแค่ประจำตัวกับ ซี ศูนย์ มาใช้แล้วกัน แต่ถ้าใครสนใจที่จะไปต่อแนะนำว่าถ้าไปต้องไป ซี สอง นะ แต่ถ้าไม่ไปก็รอตัวโจมตีเหมือนที่ฉันรอแล้วกัน เพราะว่าตัว stun อ่ะมันไม่ได้ Impact ขนาดเท่าตัวโจมตี ถ้าตัว stun เราดีแต่ตัวโจมตีเราห่วย มันก็เล่นยากอยู่ดีครับ มันก็ขาดอยู่ดี ไปลงทุนกับตัว damage ดีกว่า ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าตั้งแต่เล่นมาในเกม Zenless Zone Zero เนี่ยฉันว่าชิงยี่คือตัวละครที่เล่นยากที่สุดในปัจจุบัน ตัวอื่นอะใช้ความเข้าใจความชำนาญอะน้อยมาก skill เนี่ยฝึกฝนขัดเกลามันพื้นฐานมากทุกตัวมันง่ายมาก ชิงยี่เป็นตัวแรกในเกมที่ฉันรู้สึกว่าต้องมานั่งทำข้อมูลเองต้องมานั่งฝึกซ้อมเองเข้าห้อง training และดู move ของมัน มันจริงๆมันก็แอบไปคล้ายจู้หยวนที่เคยทำไปรอบที่แล้วเนาะมันก็แอบลึกซึ้งกว่านิดๆหน่อยๆเนื่องด้วยที่ความมันมันเป็นตัว stun แล้วก็เกมอัพระบบใหม่มา ระบบที่สามารถเลือกจังหวะเลือกเวลาในการ stun ได้ มันก็เลยยิ่งทำให้มัน advance เข้าไปใหญ่เลย แล้วตัวเนี้ยมันเก่งยังไงก็เริ่มจาก passive แน่นอนตัวละครในเกมนี้นะหลักๆ ก็เล่นยังไงอะไรก็ตามอ่านก่อน passive เนี่ยฉันจะเรียก subjugation เนี่ยจะขอเรียกว่า debuff ซึ่ง subjugation แต่ละชั้นจะทำให้ศัตรูมีตัวคูณ stun เพิ่มขึ้น x เปอร์เซ็นต์ถ้าขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ครับ ใช้คำว่า x เปอร์เซ็นต์เพราะว่าแต่ละคนอัพมาไม่เท่ากันเนาะ สามารถแปะ debuff ได้สูงสุด ยี่สิบ ชั้น ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์สมมติเรา stun มอนธรรมดาเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดว่าเราแปะ debuff ไปของชิงยี่ก็จะเป็น สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ค่า debuff เนี่ยมันจะแปะได้จากอะไร ก็คือการโจมตีปกติ Enchant Moonlit Blossom Enchant Moonlit Blossom คืออะไร อ่า เดี๋ยวเราจะไปลงทีละอย่าง การใช้ไอเนี้ย Enchant Moonlit Blossom เนี่ยแต่ละครั้งที่ใช้จะพุ่งเข้าโจมตี การโจมตีปิดฉากจะมอบ Subjugation เพิ่มเติมอีก หนึ่ง ชั้น และในขณะที่ใช้ปิดฉากหากเกิดโรสมบูรณ์จะเพิ่ม สิบ ชั้นโดยทันที อ่านแล้วงงปะเอาจริงนะช้ำอ่านครั้งแรกอะอีหยังวะ ใช้การโจมตีปิดฉากถูกศัตรูจะมอบ debuff ห้า ชั้น การโจมตีปิดฉากจะมอบ debuff เพิ่มอีก หนึ่ง ชั้น ในแต่ละครั้งที่ใช้การพุ่งเข้าโจมตีแหมเหมือนเข้าใจง่าย อ่านแล้วยังไงก็ไม่เข้าใจ ในขณะที่ใช้การโจมตีปิดฉากหากเกิดหลบหลีกสมบูรณ์จะเพิ่ม debuff สิบ ชั้นโดยทันที เมื่อมอบ subjugation ใส่ศัตรูทั่วไปหรือศัตรูระดับสูงจำนวนชั้นจะเพิ่มเป็น สอง เท่า เมื่อเป้าหมายฟื้นฟูจากสภาวะ stun จำนวนชั้นของ debuff จะ reset คือแค่อ่านก็งงแล้วเป็นตัวที่อ่านแล้วซับซ้อนที่สุดแล้วอ่านเองมันเอาช่างคนนึงแหละที่ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะต้องไปลองอ่ะเดี๋ยวพอไปถึงตรง move เดี๋ยวฉันจะกลับมาพูดถึงเรื่องนี้อีกทีหนึ่งซึ่งเซตที่ฉันจะมาใช้ทดสอบในวันนี้ก็คือเซตชิงยี่นิโคแล้วก็จูหยวนเนาะอันนี้ที่ระบบปรับมาใหม่ สกิลต่อเนื่องด้วยตนเอง คือถามว่าจำเป็นไหม เรียกว่ามันทำให้เรากะจังหวะอะไรหลาย ๆ อย่าง เวลาที่มอนเยอะ ๆ มันจะง่ายขึ้น แต่ว่ามันเล่นยากขึ้นนะ วิธีการใช้เนี่ยก็คือถ้าเรากดโจมตีค้างกด อี เอ็กซ์ ค้าง มันจะไม่เข้าโจมตีต่อเนื่อง คือถ้าเราอยากให้เข้าโจมตีต่อเนื่องเนี่ยทุกครั้งที่เราใช้โจมตีหนัก เราต้องปล่อยปุ่มโจมตี อ่ะไอพูดถึงไอที่เราปรับมาเมื่อกี้ก่อน เราปรับแบบโจมตีต่อเนื่องด้วยตัวเอง อ่ะ อันนี้ def เต็มแล้วปึ๊บปึ๊บปุ้ง ไม่ stun E ปุ้งไม่ไม่ไม่โจมตีต่อเนื่อง แต่ stun นะ ก็คือถ้าเรากดค้างเนี่ย มันจะไม่ trigger โจมตีต่อเนื่อง แต่ถ้าเราต้องการให้ติดโจมตีต่อเนื่อง ตอนที่ def ศัตรูเต็ม เราต้องปล่อยปุ่มโจมตีอะแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปัง อ่ะอันนี้คือปล่อยปุ่มโจมตีมันก็จะเข้าโจมตีต่อเนื่อง อ่ะคำถามคือ แล้วจะปรับทำไมให้มันเล่นยากขึ้น ไอ้ passive ที่พูดถึงเมื่อกี้ไอ้ที่บอกว่าแปะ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 ให้ครบ ยี่สิบ ชั้น แล้วศัตรูจะมีตัวคูณ stun damage ที่เพิ่มขึ้น ก็คือเราต้องแปะให้เต็มตอนที่มอน stun หรือถ้าแปะให้เต็มก่อน stun ยิ่งดี คือมันแปะก่อนหรือแปะหลังก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรารีบตีไปมันเข้าโจมตีต่อเนื่องไปแล้ว มันจะกลับมาเก็บไอ้ตัวคูณตรงนี้ไม่ได้ การเปิดตัวนี้มันเลยทำให้เราสามารถกำหนดเวลาที่เราจะเข้าการโจมตีต่อเนื่องได้ ก็คือเหตุผลที่ให้เปิดตรงเมื่อกี้ก็เพื่อการที่มันจะได้ไม่เกิดการโจมตีต่อเนื่องอย่างไม่ได้ตั้งใจอ่ะคือเราจะแปะเสร็จแล้วแล้วเราก็เข้าโจมตีต่อเนื่องเพื่อให้ตัวคูณมันมากที่สุด เข้าสู่พื้นฐานของตัวละครเบื้องต้น ตัวละครตัวนี้มันทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นหลังจากติด stun เพราะฉะนั้นเราก็มาดูวิธีเล่นก่อน การโจมตีปกติ สี่ ขั้นครับไม่มีอะไร หนึ่ง สอง สาม สามเนี่ยจะเป็นกดสแปมคลิกซ้ายรัวๆไม่จำกัดก็คือช็อตเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะหนึ่ง สอง สามปล่อย เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ กับ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยไม่ต่างกัน เพราะว่าเขาบอกว่าเมื่อหยุดกดโจมตี จะหยุดการโจมตีต่อเนื่อง และจะเชื่อมต่อกับการโจมตีขั้นที่สี่ นั่นแปลว่าถ้าเราตราบใดที่เรายังกดคลิกรัวๆอยู่อ่ะมันจะหยุดที่ขั้นสามครับมันจะไม่ไปต่อขั้นที่สี่ ขั้นที่สามเนี่ยจะเป็นคอมโบเมื่อรักษาคอมโบได้การโจมตีขั้นที่สี่จะเสริมพลังอ่ะเดี๋ยวเราไปดูระหว่างเสริมพลังกับไม่เสริมพลังก่อนอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงก่อนที่จะไป เขาบอกว่าขั้นที่สามกับขั้นที่สี่ level anti interrupt จะเพิ่มขึ้นและได้รับความเสียหายลดลง ก็คือขั้นที่สามกับขั้นที่สี่อ่ะชิงยี่จะตัวแข็งครับ คือโดน damage แล้วไม่โดนขัดอ่ะ ก็คือมันก็ยังจะช็อตอยู่อย่างนั้นอะแต่ถ้ามอนตีแรงมากๆก็คือตายตรงนั้นเลย เพราะว่ามันลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะมันไม่ได้อมตะนะ ตัวแข็งแต่รับ damage เต็ม ก็ระวังให้ดีแล้วกัน พยายามหลบๆหน่อยครับ มาดูโจมตีปกติขั้นที่สี่แบบธรรมดา โป๊ะ อ่ะทุบทีเดียว อันนี้คือขั้นที่สี่เสริมพลัง ปึ๊บ อ่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเป็นขั้นที่สี่แบบธรรมดาหรือเสริมพลัง ดูที่แสงครับ วิ่งปึ๊บ แสงแวบเมื่อกี้ที่ตัว คือการบอกว่าคอมโบถึงระดับแล้วที่ถ้าเราปล่อยจะติดเป็นการโจมตีขั้นที่สี่แบบเสริมพลัง อ่ะทีนี้ อ่ะเรากำลังนัวอยู่ เรากดหลบหลีกปึ๊บ มันสามารถที่จะ เข้าขั้นที่สามต่อได้เลย รอได้แป๊บหนึ่งเนี่ย แล้วมันต่อเลยนะคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้หลบหลีกหลบหลีกไอ้หลบหลีกสวนกลับอะคือมันคอมโบต่อเลยถ้าเราแบบเรากดหลบหลีกโดยที่ไม่มีอะไรมาตีเราปุ๊บแล้วเราตีมันก็จะจบที่การโจมตีครั้งขั้นที่สี่แบบเสริมพลังเหมือนเดิมอ่ะประมาณนั้นมันเอาไว้ใช้พวกแบบไล่มอนไล่มอนอ่อนๆหรืออะไรเงี้ยเราตีตีตีมันหนีเราขยับเราขยับ อ่าพอจะตันเราปล่อย อืมมันจะเล่นประมาณนั้นนี่แค่โจมตีธรรมดา ก็คือหลักๆการเล่นชิงยี่มันจะเป็นการใช้ช็อตเป็นหลักคือส่วนมากชิงยี่จะอยู่ในสภาวะการช็อตเนี่ยก็จะช็อตไปเรื่อยๆช็อตไปเรื่อยของมันอ่าทีนี้เวลาเราเล่นจริงๆกับมอนมันจะสู้เราไงมอนมันจะสู้ใช่ป่ะมันจะช็อตเพลินเกินก็ไม่ได้มันต้องหลบ อ่าถ้าหลบปุ๊บก็จะติดหลบหลีกสวนกลับเราก็จะกลับมาช็อตใหม่ ถ้ามันตีอีกเราก็หลบปั๊บเราก็จะกลับมาช็อตใหม่ อันนี้ที่ไม่ตันเพราะว่าฉันไม่ได้ปล่อยปุ่มโจมตีนะอ่ามันก็เลยไม่ตันมันจะอยู่ใน phase อย่างเงี้ย phase การช็อตให้พลังงานเต็มอ่าพลังงานมันมีชื่อเรียกแหละชื่อเรียกของพลังงานที่อยู่ซ้ายบนตรงนี้หลอดสีทองทองตอนนี้อ่ะมันเรียกว่า Flash Connect เรียกชาร์จอ่ะง่ายสุดตอนที่ชาร์จอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะสามารถเชื่อมต่อการโจมตี Moonlit Blossom ได้อ้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเยอะเดี๋ยวจะทำ Blossom ก่อน Blossom ธรรมดาก็คือมีมีแสงวิ่งแล้วก็แทง ปุ๊บนี่อันนี้คือ Blossom โอเคตอนนี้มีชาร์จ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเรามีชาร์จ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปการกดโจมตีแบบคลิกซ้ายค้างเพื่อเชื่อมต่อ Flash Connect เนี่ยมันจะเกิดการใช้เป็น Moonlit Blossom ซึ่งมันจะพุ่งทั้งหมด ห้า ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดิ ห้าไงวะ หก ครั้ง มันจะไปเข้าเรื่อง passive แล้วเริ่มแล้วเริ่มเริ่มโยงมา passive ตอนแรกแล้วก็คือเราจะใช้ชาร์จในการเชื่อมต่อการโจมตีเข้าสู่ถ้าว่าใช้คำว่า Moonlit Blossom มันยาวไปลำแล้วกันฉันขออนุญาตใช้คำว่าลำฮะทุกคนก็น่าจะเข้าใจเลยว่าลำมันคือ Moonlit Blossom นะอ่ะการที่จะเข้าลำอ่ะเราสามารถเข้าได้จากการโจมตีขั้นที่สามก็คือช็อตเนี่ย ช็อตปุ๊บไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เชื่อมต่อจากโจมตีขั้นที่สี่เสริมพลัง ปึ๊บโป๊ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกปึ๊ก โอเคก็จะเป็นการแปะ debuff ให้ศัตรูก็การเชื่อมต่อชาร์จเนี่ยไอ้ลำเนี่ยก็จะมีโจมตีขั้นที่สามคลิกซ้ายค้างโจมตีขั้นที่สี่คลิกซ้ายค้างโจมตีขั้นที่สี่เสริมพลังคลิกซ้ายค้างหลบหลีกสวนกลับคลิกซ้ายค้าง E คลิกซ้ายค้าง อี เอ็กซ์ คลิกซ้ายค้างอ่าพวกเนี้ยคือเอาง่ายๆมันก็แทบจะทุกท่า support จู่โจมและคลิกซ้ายค้างก็ก็ต่อได้คือถ้าว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือเราต้องรู้ว่าท่าอะไรบ้างที่หลังจากกดเสร็จแล้วเราต่ออันนี้ การโจมตีขั้นที่สามเพราะว่าอันเนี้ยคือมันมันเหมือน move move หลักของชิงยี่อ่ะคือหลักๆเวลาเล่นชิงยี่อ่ะเราจะอยู่ท่านี้เยอะเราต้องรู้ว่ามีท่าอะไรบ้างซึ่งเวลาเล่นจริงๆหลักๆเนี่ยตีธรรมดาสองครั้งแล้วก็ครั้งที่สามอันนี้มันคือ basic แต่มันช้าถ้าเรามีพลังงานให้เราใช้ อี เอ็กซ์ ครับปึ๊บแล้วกดเลยมันจะเข้าขั้นที่สาม ซึ่งการใช้ อี เอ็กซ์ มันจะมีสองระดับก็คือการใช้ อี เอ็กซ์ แบบธรรมดาก็คือกดแตะต้องไปใช้กับบอล ธรรมดา อ่าได้ยินเสียงชัดเลยกดค้าง อ่า เหมือนตอนที่มันลอยอยู่ข้างบนอ่ะมันมี damage แค่สามครั้งแต่ถ้าเรากดค้างเนี่ย เห็นไหมมันจะเพิ่มมามันจะเด้งขึ้นมาเพิ่มไม่บอกด้วยเว้ย <laughs> มันไม่ได้บอกว่าต่างกันเท่าไหร่เอาแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า มันต่างมันต่างแต่เท่าที่เล่นมาปกติฉันไม่ค่อยไม่ค่อยใช้กดค้างเท่าไหร่เพราะว่าจุดประสงค์ของการใช้ อี เอ็กซ์ สำหรับตัวชิงยี่เนี่ยมีไว้เพื่อเชื่อมต่อการโจมตีขั้นที่สามซะส่วนใหญ่ฉันแทบไม่ได้ใช้เพื่อแบบปั๊มหลอดปั๊มหลอด daze เลยเพราะว่าการจะปั๊มหลอด daze หรือว่าการจะทำให้ stun มอนยังไงมันก็ต้องใช้ชาร์จไปลำอ่ะเพราะว่าเราต้องการแปะ debuff ไงอ่ะอย่างมอนอย่างเงี้ยมอนตัวนี้คือ elite เอาง่ายๆที่สุดเลยแล้วกันส่วนมากอ่ะหรือไม่ก็ทุกตัวเลยเท่าที่จำได้อ่ะบอสมันจะมีเลือดขึ้นที่ขวาบนครับบอสเนี่ยจะโดนเรา stun แล้วโจมตีต่อเนื่องได้สามครั้ง อ่าก็เรียกตัวแรกเรียกตัวที่สองแล้วก็เรียกตัวที่สามพร้อมแบงบูอ่าประมาณนั้นบอสจะประมาณนั้นที่อธิบายเรื่องนี้เพราะว่าที่อ่าน passive ไปฟังตอนแรกครับซึ่งถ้าเป็นมอนแบบปกติเนี่ยเราลำไปอ่ะมันจะพุ่งตีห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชาร์จหก หกครั้งเนี่ยมันจะได้สิบชั้นแล้วเขาบอกว่าศัตรูทั่วไปหรือศัตรูระดับสูงจำนวนชั้นจะมอบเป็นสองเท่าก็คือมันจะให้เป็นยี่สิบเลยก็คือตันมอนที่เป็นมอนธรรมดาที่แบบไม่ใช่บอสอ่ะมันตันอยู่แล้วทีเนี้ยแต่ถ้าเป็นบอสอ่ะมันต้องทำสองครั้งถึงจะได้ยี่สิบหรือทำการโจมตีปิดฉากให้เกิดหลบหลีกสมบูรณ์อันนี้คืออะไรการที่เราจะทำการโจมตีปิดฉากให้เกิดหลบหลีกสมบูรณ์นั่นหมายความว่าตอนที่เราปล่อยครั้งสุดท้ายที่มันชาร์จโป้งที่เป็นตัวสีทองอ่ะมันต้องปล่อยตอนที่บอสโจมตีพอดีมันยากอยู่นะฉันยังไม่ลองกับบอสแต่ว่าลองกับมอนที่มันอันนี้หน่อยละกันซึ่ง debuff อันนี้เหมือนจะไม่เห็นนะคือมันดูไม่ได้อะแต่ว่าถ้าเป็นบอสอาจจะมีขึ้นครับก็เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันว่า เวลาเราไม่เก็บกับเราเก็บอันนี้เดี๋ยวจะ stun แบบธรรมดา stun แบบธรรมดา damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราจะเพิ่มมันหน่อย โป๊ะ กลายเป็น สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอันนี้ยังอัพไม่เต็ม คือถ้า passive เต็มมันจะเป็น สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ที่ทำให้ดูเมื่อกี้เหตุผลที่ฉัน stun ก่อนแล้วค่อยแปะให้ดูเพื่อที่จะบอกทุกคนให้รู้ว่ามันไม่ต้องแปะก่อนค่อย stun ก็ได้นะครับคือต่อให้หลอด daze ศัตรูเต็มแล้วเราไปลำใส่มันอะตัวคูณ damage ก็เพิ่มนะมันแปะตอนที่ stun ไปแล้วได้ครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้จะลองชาร์จไว้ก่อนก่อนที่จะแปะ โอเค ตอนเนี้ยถ้าเกิดว่าชาร์จ stun หรือจะรอให้มันผ่านไปนานแค่ไหนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวคนตัดคลิปมันจะโมโหเอานะคือมันจะรอนานแค่ไหนก็ได้ตราบใดที่เรายังไม่ได้ stun มันอ่ะมันจะยังอยู่คือ debuff มันติดจนกว่าที่มอนตัวนั้นจะถูก stun แล้วฟื้นฟูมันถึงจะหายไปเนี่ยเราทิ้งเวลาไปสักพักแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา stun มันจะเป็น สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วย skill อะไรก็ได้ด้วยตัวไหนก็ได้ครับ เพราะว่า debuff อะถูกแปะไปแล้ว อ่ะก็จะเป็น สองร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราจะปล่อยตัวทองในจังหวะที่แบบมันพอดีเป๊ะๆอ่ะโหคิดดูมันจะยากขนาดไหนอ่ะเพราะมันต้องตี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ตัวทองปั้งหกและมอนต้องตีตอนตัวทองมันถึงจะติดหลบหลีกสมบูรณ์และได้ชาร์จสิบชั้นทีนี้ฉันจะบอกว่า มันไม่จำเป็นต้องพุ่งห้าครั้งนะครับเราสามารถจะปล่อยตัวทองตอนไหนก็ได้ หลังจากที่เราเข้าลำแล้ว นี่ เห็นไหมเมื่อกี้ติดหลบหลีกสมบูรณ์ภาพ slow แล้วก็โป้งเข้าไปก็คือจะบวกสิบชาร์จเมื่อกี้ฉันลำไม่ครบนะไม่ได้ลำห้าครั้งเราชาร์จนะฉันชาร์จก่อนทำยังไงหลังจากที่เรามี Flash Connect หรือเรามีชาร์จ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราสามารถจะเชื่อมต่อและเข้าสู่การลำได้ทีเนี้ยถ้าเราต้องการจะกะเวลาเพื่อหลบหลีกสมบูรณ์ด้วยไอการชาร์จอะแล้วได้สิบ stack debuff สิบชั้นอะเราสามารถที่จะปล่อยคลิกปล่อยปุ่มโจมตีขณะที่เรากำลังลำได้ครับถ้าสมมติมอนมันตีมาแล้วตอนที่เรากำลังลำครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเราจะปล่อยอะเนี่ยหนึ่ง สอง สามปล่อย พอปล่อยโจมตีปุ๊บเราจะเข้าสู่สถานะตัวทองทันทีมันจะเข้าหลบหลีกสมบูรณ์และเพิ่มจำนวนชาร์จสิบชั้นแต่ถ้าเราลำไม่ครบทั้งเซตอะคือมันจะลำห้าครั้งบวกชาร์จปิดท้ายหนึ่งถ้าเราลำไม่ครบใส่บอสต่อให้เราติดหลบหลีกสมบูรณ์สิบชั้นอะมันก็ไม่เต็มยี่สิบชั้นนะครับฉะนั้นเวลาเจอบอสอะเอาจริงๆถ้าเอาชัวร์ฉันว่าแปะสองครั้งคือเราตีตีไปอะเราหาจังหวะที่แบบเราใช้ skill แล้วเราต่อเลยปุ๊บ แล้วเราก็แปะไปก่อนทีนึงแล้วก็รอให้ชาร์จอะมันขึ้นมาอีกแล้วเราก็แปะอีกทีหนึ่งถ้าสองครั้งเนี่ยแล้วถ้าติดหลบหลีกสมบูรณ์ด้วยอ่ะมันชัวร์ละเพราะว่าแค่โจมตีสีทองอ่ะไอโจมตีปิดท้ายอ่ะมันได้ห้าชาร์จถ้าเราใช้โจมตีปิดท้ายสองครั้งโดยที่ไม่ต้องนับจำนวนการลำเลยนะก็ได้สิบชาร์จบวกกับหลบหลบหลีกสมบูรณ์บวกสิบชาร์จมันก็จะเป็นยี่สิบชาร์จเต็มพอดีครับพยายามกะ timing ดีๆนี่คือสาเหตุที่ฉันบอกว่าชิงยี่คือตัวละครที่เล่นให้เก่งยากที่สุดในเกมในปัจจุบันคือมันเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันมันก็คงได้หมดอ่ะแต่ถ้าใครที่แบบว่าปั้นตัวมาไม่สุดแล้วไปลองลงชิยู defense อันใหม่ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับว่ามันยากจริงๆแล้วชิงยี่มันไม่อมตะเวลามันไปลงในดันนั้นอ่ะที่มันตายไม่ได้แล้วมอนตีสามทีแตกอ่ะไปยืนช็อตเลยยังไงก็ตายครับไม่มีทางได้ S คือยังไงก็ต้องรู้จังหวะรู้ step ต้องปล่อยคลิกเป็นต้องใช้ตัวทองกะจังหวะดีๆไม่งั้นแปะ stun เต็มก็ไม่ได้จะตัวทองช็อต stun ก็ไม่ดีตอนที่ฉันลองเล่นชิงยี่ไปลงชิยูครั้งแรกจะบอกว่ามันยากมากเพราะว่าเล่นไม่เป็นก็ต้องมาฝึกประมาณนี้คือตอนที่เราลำหรือตอนที่เราโจมตีครั้งที่สี่ที่แบบโดดขึ้นมาข้างบนแล้วทิ่มลงมามันไม่อมตะนะครับอันเนี้ย อันเนี้ย มันไม่เหมือนอันเดียวกับหลบหลีกสวนกลับนะคืออันหลบหลีกสวนกลับอ่ะมันอมตะครับ อันนี้ อันเนี้ยอมตะ แต่อันเนี้ย ไม่อมตะนะ ก็ถ้าไปใช้ในชิยูก็อาจจะตุยได้นะครับสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ต่อไปก็คือเวลาเราเล่นชิงยี่มันจะรู้สึกว่าทำไมการจะ stun มอนมันช่างยากเย็นซะเหลือเกินคือมันจะไม่ใช่แบบว่ากดโจมตีสแปมไปเรื่อยแล้วมอนจะจะติด stun แล้วเข้าสู่การโจมตีต่อเนื่องคือเราต้องรู้ก่อนการโจมตีต่อเนื่องอ่ะในเกมนี้เราจะเข้าสภาวะนั้นได้มันต้องผ่านการโจมตีหนักซึ่งการโจมตีหนักของชิงยี่เนี่ยหลักๆก็คือ skill E กับ อี เอ็กซ์ skill E ก็คือตอนไม่มีพลังงานแล้วกด E skill อี เอ็กซ์ ก็คือตอนมีพลังงานถึงขีดแล้วกด E อ่าอันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วเป็น basic ทีนี้เรามาดูโจมตีธรรมดากันบ้างโจมตีธรรมดาอันไหนล่ะคือโจมตีหนัก อันที่หนึ่งอันนี้ ก็คือขั้นที่สี่เสริมพลัง อ่า ทีเนี้ยมันนานไหม เต็มแล้วเราอยาก stun มอนตัวเนี้ยมันยืนรออยู่ วิธีที่เร็วที่สุดการคลิกค้างครับ สมมติว่าไม่ใช้ อี เอ็กซ์ นะ ถ้าเราไม่มีไม่มี Flash Connect เร็วกว่าเดิมอีก นี่
보필해 줄게.
อันนี้คือโจมตีหนัก คือตอนเล่นแรกๆทั้งงงอยู่ว่าเอาไงกับชีวิตดี ใช้แต่ E อย่างเดียวเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเข้า phase stun ยังไง คือกดค้างครับ กดค้างเลย เนี่ย เพื่อให้ใช้ท่าทิมมันจะเป็นโจมตีหนัก เดี๋ยวลองอีกอันนึง โจมตีขั้นที่สี่แบบธรรมดา โจมตีขั้นที่สี่แบบธรรมดาไม่ stun นะครับ ไม่เข้าโจมตีต่อเนื่อง ไม่นับว่าเป็นโจมตีหนัก อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราจะ trigger stun อี เอ็กซ์ เอาง่าย อ่ะ อันนี้ E แบบไม่ X อืม ก็เข้า stun เหมือนกัน ก็คือถ้าเอาง่ายคิดอะไรไม่ออก แต่ว่าไม่มีพลังงาน คือจริงๆอ่ะ เวลามีพลังงานอ่ะ ถ้าไม่แนะนำให้ใช้พลังงานในการ trigger โจมตีต่อเนื่องนะ ถ้าสมมติว่าเรา stun แบบเราเก็บหลอด daze จนเต็มแล้วอ่ะ เราไม่ควร burn พลังงานทิ้งเล่นๆอ่ะ อืม มันเปลือง ถ้าสมมติว่าเราเก็บหลอด daze จนเต็มแล้ว มอน stun แล้ว เราอยากเข้าโจมตีต่อเนื่อง แต่ไม่อยากใช้พลังงานครับ อี เอ็กซ์ มันเปลือง ไว้ใช้ตอนที่แบบศัตรูไม่ stun ดีกว่าเราคลิกค้าง อืม อันนี้เป็นโจมตีหนักที่เร็วที่สุดแล้วก็ไม่ใช้พลังงานของของชิงยี่ ประมาณนั้น หลังจากที่โม้กันมาเยอะแล้ว เราไปลองของจริงกันหน่อย อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบิวอีกทีตอนจบ ไอชุดแรก เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกัน ดูแค่ชุดสองอย่างเดียว
A few moments later.
เอาละ มาถึงของจริงแล้ว เอ่อ เรียกว่าชั้นแปดของชิวอันใหม่ ซึ่งทั้งหมดหลายคนน่าจะติดอันนี้ โดยเฉพาะถ้าเล่นชิงยี่ยิ่งติด เพราะว่าถ้าไปใช้ move ที่บอกไปอะไอสายฟ้าช็อตรัวๆยังไงก็ไม่ผ่าน ไม่มีทาง คือมันยากมาก ไม่ต้องพูดเยอะเริ่มเลย
훌륭한가? 징계를 내려주지. 목숨을 명중. 도망칠 수 없을 거야. 지금이에요. 를 내려주지. 목숨을 명중. 얌전히 항복하시지. 내가 끝낼게!
โอเค ประมาณนี้ ถ้าบอกว่าพลาดเยอะจัด แต่ว่าไม่อยากอัดนานเทคเดียวแล้วกัน <laughs> โดนโคตรเยอะเลย เนื่องจากคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการผ่าน Shield Defense นะ แต่ว่าเทคนิคคร่าวๆก็ไม่มีอะไร พยายามฆ่าตัวหนึ่งให้ได้ก่อน มันมันจะง่ายขึ้นครับ เพราะว่าถ้าสองตัวหลบกระจาย มันก็จะยาก แต่ว่าที่ให้ดูก็คือมันคือการกะจังหวะ timing ในการหลบ กับ timing ในการใช้ Flash Connect เพื่อเชื่อมต่อการลำ แล้วพอระหว่างที่เราลำถ้าเราเห็นแสงให้เราปล่อยโจมตี เพื่อที่เราจะได้เข้าสู่การโจมตีปิดท้าย แล้วมันก็จะติดหลบหลีก บวกกับแปะชาร์จอีก สิบห้า stack เป็นอย่างน้อย สอง ครั้งก็คือเต็ม ยี่สิบ ชาร์จแน่นอนประมาณนั้น อันนี้คือที่อยากจะแนะนำทีนี้เรามาดูบิวหลักๆ stat รวมๆก็จะประมาณก็ตัว stun ทั่วไปเนาะ Impact แต่ที่มันทีเด็ดกว่าตัวอื่นก็คือ Impact ของชิงยี่ที่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มันจะไปเพิ่ม Attack ครับ ก็คือ Maximum ที่ Impact สองร้อยยี่สิบ ซึ่งฉันก็ไม่รู้จะทำไง Impact สองร้อยยี่สิบ ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเลย แต่ถ้าทำได้ก็จะได้ Attack หกร้อย ครับ สูงสุด อาวุธฉันคงไม่ได้ขึ้นเนาะว่าอาวุธอะไรที่ควรใช้บ้าง สมมุติว่าไม่มีประจำตัวแน่นอนว่าถ้ามีประจำตัวประจำตัวมันดีสุดอยู่แล้วมันโกงสุดอยู่แล้ว แต่สมมุติว่าไม่มีประจำตัวของชิงยี่แล้วกัน แนะนำเป็นอะไรก็ได้ที่เพิ่ม Impact อะคือพยายามอย่าเอา status ขั้นสูงเป็นพลังงานครับ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยประจำตัวของแอนบี้อะข้อดีคือจะได้ความเสียหายธาตุไฟฟ้าค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราเอาเราเอาชิงยี่มา stun อะก็แล้วแต่ตรงนี้คือมันก็มันก็แก้ขัดได้มันก็ใช้ได้อะแต่ถ้ามีสีทองมันได้ Impact เยอะกว่าถ้าก็รู้สึกว่าเน้นไปทาง Impact ดีกว่า ประมาณนั้น เน้นอันที่สอง status ขั้นสูงเป็น Impact ครับ ประมาณนั้นเซต ซี ดี ก็แน่นอนว่าเราเน้นในเรื่องการ stun มอน แต่ถ้าใครจะเล่นเป็น damage ก็แล้วแต่ก็ไม่ต้องเล่นแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือแนะนำเล่นเป็นสาย stun ก็สี่ Shock Star Disco ครับ เน้นป้องกัน แล้วก็ สอง อันเนี้ยคือฉันจะบอกว่า ไอ ซี ดี เซตสองอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็น Swing Jazz การใช้ skill EX ของชิงยี่มันไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้น อาจจะไปลงเป็นความเสียหายธาตุไฟฟ้า หรืออาจจะไปลงเป็นคิเป็นเพนก็ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ แต่การที่เราเล่นเป็น Swing Jazz มันจะช่วยในเรื่องของพลังงานที่ทำให้เรากด E ได้บ่อยขึ้น ก็จะเชื่อมต่อการโจมตีขั้นที่ สาม ที่เป็นช็อตไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น เวลาใช้ skill EX มันอมตะ ก็ทำให้เราเอาตัวรอดหลาย ๆ สถานการณ์ได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าเหตุผลที่ฉันใช้ Swing Jazz ตอนนี้หลัก ๆ เลยคือออฟมันตรง คือฉันไม่มี Impact ไม่มี status พื้นฐานที่เป็น Impact คือสิ่งสำคัญที่สุดคือช่อง หก status พื้นฐานต้องเป็น Impact คืออันเนี้ยสำคัญมาก ถ้าได้อันไหนเป็น Impact อะแนะนำว่า Impact สีทองนะ ก็อาจจะต้องใช้ไปก่อนครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีทรัพยากรในการฟาร์มหา ซี ดี เยอะขนาดนั้น เน้นช่องนี้เป็นหลักครับ Impact ที่เหลือบิวอะไรก็ตามสบายทุกคนอะไรก็ได้แต่ว่าฉันบิวเป็น damage เนาะด้วยความที่ไหนๆก็ทำตัวมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ต้องการความถึกอะไร แล้วก็มีทรัพยากรที่จะฟาร์มหา ซี ดี พอสมควรครับ ก็เลยไปเน้นเนี่ยทำคิทำคิมา ห้าสิบห้า คิ damage เก้าสิบแปดถ้าว่ามันก็เยอะอยู่นะสำหรับตัว stun แต่แต่ไม่ไม่จำเป็นนะ คือไม่จำเป็นต้องบิวอย่างนี้ ถ้าใครที่เหลือเหลือจริง ๆ แล้วอยากปั้นมันก็ช่วยเรื่อง damage เยอะพอสมควรครับถ้าเราแบบใส่คิใส่ attack ให้มันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ช่อง ห้า เป็นโจมตีโบนัสสายฟ้าก็ได้ เพนก็ได้แล้วแต่อ่ะทีนี้สุดท้ายเรื่องการจัดทีม ชิงยี่มี skill เทพ passive มันเทพเหลือเกิน ความสามารถเพิ่มเติมของชิงยี่จะถูกปลดล็อก เมื่อในทีมมีตัวละครโจมตีรุนแรง พูดง่ายๆคือชิงยี่เล่นกับตัวโจมตีรุนแรงตัวไหนก็ได้ในเกม ถ้าเราอยากจะปลดความสามารถเพิ่มเติมของตัวโจมตีรุนแรงนั้นๆเราก็แค่เอา sup มาเล่นให้มันคู่กันเราอาจจะเป็นชิงยี่โซคาคุไอเลนก็เล่นได้ครับมันเล่นได้หมดเลยถ้าเป็นชิงยี่จู้หยวนนะ sup เป็นธาตุอีเทอร์ก็ได้เป็นธาตุสายฟ้าก็ได้เล่นกับธาตุผิดปกติก็ได้แต่ว่าถ้าจะเล่นกับธาตุผิดปกติต้องเป็นสายฟ้า ก็คือก็ก็ต้องเป็นเกรซอะว่างั้นเถอะก็ไม่แนะนำอะไรเยอะแล้วกันเรื่องทีมเพราะว่าหลักๆอะเวลาเราจะจัดทีมอะไรอะถ้าว่าดูปลดล็อกความสามารถเพิ่มเติมเป็นหลักถ้ามันจำเป็นคือวิธีการที่เราจะดูอะเราก็มาอ่านถ้าว่าหลายๆตัว skill เนี้ยมันสำคัญไอความสามารถเพิ่มเติมอะของหลายๆตัวมันค่อนข้างจะสำคัญเพราะฉะนั้นก็พยายามครับปลดล็อกให้มันได้ skill ความสามารถเพิ่มเติม passive ตรงเนี้ยกับทุกตัวถ้าเราเอาชิงยี่มาเป็นตัวที่หนึ่งแล้วตัวที่สองให้มันสอดคล้องกับตัว damage สรุปเลยก็คือมีตัวโจมตีรุนแรงทั้งหมดห้าตัวไม่นับตัวตู้ครับก็คือห้าตัวนี้สำหรับสายฟรีใครที่ได้มาแล้วเปิดชิงยี่ได้พอดีก็เล่นกับห้าตัวนี้ทีนี้ถ้าจะเล่นกับห้าตัวนี้พยายามปลดล็อก passive เพิ่มเติมของตัวพวกนี้ด้วยครับแต่ถามว่าทีมไหนเก่งสุดตอนนี้ถ้าชิงยี่ไปเล่นด้วยคือฉันอยากจะพูดว่าทีมนิโคจู้หยวนนะแต่ว่าจู้หยวนฉันปั้นไม่เต็มแล้วคือฉันปั้นน้องหลามอ่ะมันเต็มกว่าน้องหลามมันเลยโหดกว่าก็เลยตอนนี้คือยังตอบไม่ได้แต่ว่าถ้าตามหลักการแล้วอ่ะมันน่าจะเป็นจู้หยวนนะจู้หยวนน่าจะเป็นตัวเข้ากับชิงยี่ที่เก่งที่สุดแต่ว่าไม่ต้องก็ได้ครับตัวอื่นก็เก่งเก่งหมดอะถ้าเราเล่นเก่งสักอย่างสิ่งสำคัญก็คือเราต้องฝึก move ของชิงยี่ให้ชำนาญเท่านั้นเองโอเคมาถึงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบคลิปแล้วกันครับฝากกดไลค์กด sub ถ้าเกิดว่าชอบข้อมูลอะไรแบบนี้การวิเคราะห์แบบนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยก็ได้ว่าตรงไหนแบบดีแล้วตรงไหนไม่ดีตรงไหนควรปรับปรุงมีข้อผิดพลาดอะไรข้อมูลไหนผิดหรือเสริมเพิ่มเติมในส่วนสำคัญที่อาจจะลืมพูดหรือถ้าไม่รู้ด้วยซ้ำก็เลยไม่ได้พูดก็ฝากไกด์กันหน่อยแล้วกันครับแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบาย